สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ วันนี้ วันอังคารนะครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงสิบห้า นี่เรามีภารกิจทำอะไรนะ ปั๊บ
ไปสำรวจเขื่อน
สำรวจ เออสำรวจเขื่อน
สำรวจเขื่อนหลังฝนตก่
อาข้างหลังเขื่อน
เราเขื่อนปราณบุรี
ปราณบุรีนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ฝนตกหนัก เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับ น้ำนี่เต็มตลิ่งหมดเลย ตอนนี้เราจะไปดูว่าน้ำมัน คือเขาเรียกอะไร ลดลงมา ลดลงมาหรือยัง
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ จะพาเจ้ามาริโอไป ชมเขื่อนหน่อย
บอก ชมเขื่อนหน่อยจะมาเร็วยังไม่เคยไป
<laughs> อ่า วันนี้ เรามาสองคนนะครับ มาด้วยใจจริงๆนะครับ เจ้ามาริโอนี่คือวินมีนะครับ แต่สลิงไม่มี <laughs> วัดดวงกันวัดดวง <laughs> โอ้เขาเรียกว่า
วัดดวงครับไม่เป็นไรพวกเราเยอะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนเนี่ยมันเป็นความสุขของเรา <laughs> เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้อ่ะไปครับ วันนี้เราก็น่าจะได้ night shot ช็อตงามๆนะครับ ไป เบี่ยงขวา นี้เราลงมาแล้วนะครับ
ต้นไม้เขาตายหมดเลยพี่การ
เออเนี่ยไอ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 ตอนี่ไงไอ
อ่าฮะ
ยูคา
ตายหมดเลยตัดทิ้งหมดเลยอ่ะน้ำท่วมถึงยันนี่เลยอ่ะ
อืม โอ้โหนี่ท่วมเยอะมากเลยนะ นี่ครับ เกาะอยู่ข้างหน้าเกาะอยู่ข้างๆนู้นมองไม่เห็นนะ
น้ำยังเยอะอยู่เลยอ่ะ ปกติมันลงไปยันถึงเกาะเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
ว่าเลาะขอบขอบไป เนี่ยคิดดูดิ ข้างบนเนี่ยทั้งนั้นเลยไหมตอยูคา
อือฮึ
เรียบร้อยหมด ใส่โลเลยทำไมเนี่ย จมเว้ยจมเว้ย นวบเลยนวบเลย
ตัดเลยนะ
เออซัดเลยไป เอ้ย เอ้ย ลอกไปเลย
มันไปได้ไหม
ไปได้ไหมเนี่ย เออ
หาปลาด้วยกางเต็นท์ด้วยโอ้โหเหมาะ
โล่งไปทางนู้นไหมเนี่ย โล่งไปทางขวาไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ ขวาใช่ไหม ขวาไปไม่ได้เป็นน้ำพี่การ
อ่า โอ้โห น้ำเองเบ้งเลยอะ
เฮ้ยเป็นคลองอะ
ฮะ
เป็นคลองอะตรงเนี้ย
มันเป็นคลองได้ไงวะ
มันเป็นคลองนะเนี่ย
ตอนเรามันตอนนี้เรามาถึงไอ้ ตรงเขาเรียกว่าเนินพยอมแล้ว ทางตรงเนี้ย มาบ่อย มาแคมปิ้งกันบ่อย
ตรงเนี้ยนะ
ดู ต้นมะม่วง น้ำท่วมถึง ไม่น่ารอดแล้วเอ็นแล้วอะทางนี้แล้วอะ ต้นนี้นี่โอ้โหมาทีไรก็ได้กินลูกนะ
อ๋อต้นเนี้ยนะ
เออมะม่วงเปรี้ยว ดู โอ้โห ไม่น่ารอด ดู น้ำท่วมเป็นเดือนน่ะ
ตายหมดเลยอะ
อืม โอ้โหเสียดายว่ะ
โคนเน่าเลยพี่การ
เออ เฮ้ย
เสียง
แตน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 
เพียบเลย
นู่นนะ
เนี่ยเต็มหมดเลยนะ
เราได้ปลากินแล้วมั้งเนี่ย
ตายเหรอ
น่าจะเอา เอากลับไปไม่หมดหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเออนี่เพียบเลยนะพี่การ
ฮะ
เนี่ยเพียบเลย
ไหนเอ้านู่นอีก
เนี่ย
กินไม่หมดท่า เฮ้ย
เหมือนเขามาหาปลาทิ้งอ่ะ
เออได้เยอะเกินป่ะ
สงสัยเนี่ยนี่อีกเนี่ย หรือไม่ก็ทิ้งไว้ให้หมากิน
เฮ้ย นู่นอีกนะนู่นนะ
กว้างอันนี้เขื่อนปานอะ
เนี่ยมันจะคูยาวไปนู่นเลยอะ
ยาวเลย นี่เน่าแล้วแต่มาเที่ยงมาเช้าแล้ว
นี่คือ เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
เราก็วิ่งรถมาเรื่อยๆ
เออ
เราวิ่งรถมาหาธรรมชาติ
เออ ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง โอ้โห แมงไม้นี่แมงสุดยอดเลยเออผมว่าจริงๆว่ะไอ้สีเหลืองเนี่ยโอเคว่ะ นะถ้าเป็นไฟสีเหลืองอ่ะ
อ่าฮะ มันจะเห็นแจ่มเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะมันไอ้ไอ้นี่มันจะไม่ ไม่มาใช่ไหมไอ้ไอ้
ไอ้ตัวแมลงใช่ใช่
แมลงอ่ะ ตรงเนี้ย ไก่ป่าตรง
ตรงเนี้ยนะ
ผมมากางเต็นท์นะโอ้โหขนาดฝนตกนะ
อือฮะ
ไข่มันมาส่องส่องได้ทั้งคืน
ฝั่งยิงไกลกันนะดิ
โอ้โห ผมไม่รู้หรอกตอนเช้าตอนขากลับไงพอกลับโอ้โหไก่ไก่ป่าวิ่งข้ามทางเพียบ
ไม้มันสด
ต้องอย่างเงี้ย ถ้ามันมาแบบ นัดแนะกันนะ
อืม
ส่วนมากมันจะไม่ได้มา
<laughs> ไม่มากันหรอก
อืม โอเค
อืม โอเคว่ะ
นี่ถ้ามัน จ่าโจ้ด้วยนะ
จ่าโจ้จ่าโจ้
จ่าโจ้ด้วยอ่ะ
อืมน่ากางเต็นท์จริงๆนะแถวเนี้ย
อืม
เหมาะเลยอ่ะ
ตรงนี้เหลือที่ว่างสุดแล้วตรงนี้
อือฮึ
เพราะว่า ตรงนี้เรามาปุ๊บเป็นทางลงไอ้โข่งกับหอยจุ๊บนี่ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันหอยจุ๊บจะตัวเล็ก
หอยโข่งนี่คือตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอาไปยำ
กินได้
โอ้โหผมจะตกร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
อืม นิ่งเลยลมไม่พัดเลย
ลมไม่พัดเลยอะ
โอ้โห
สวยนะ
สวยอ่ะ
ผมว่าสวยดิมันมันมันเหลี่ยมก็ต้นดิ
ผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบทรงอะนะ เฮ้ยผมชอบเลย
เปิดประล้านหก
ล้านหก ออโต้ธรรมดาล้านห้า
แพงเวอร์เกิน
ไม่รู้แต่ มันก็สวยแหละแต่ไม่หามัน ออกเหลี่ยมๆว่ะเหลี่ยมเหลี่ยมผม
มันเป็นเหลี่ยมเหมือนพวกปาเจโร่นะ
เออเหลี่ยมมากไง ก็สวยแหละ มันเล็กกว่าตัวเก่าไหม
เล็กกว่า
ใช่ไหม
นี่และมันมีเครื่องสามเครื่อง
เครื่องเครื่องเครื่องเท่าไหร่
สามสูบเทอร์โบเกียวโต้ อ่าหกร้อยหกร้อยหกสิบกับ
อ๋อ
พัน พันสาม
เครื่องเล็กแต่เอาเทอร์โบเข้ามาช่วย
เอาเทอร์โบเข้ามาช่วย
อืม
เปิดมาล้านหก
รถก็เล็กก็ต้อย
ล้านหกซื้อฟอร์จูเนอร์ได้เลยอะ ทางนี้ผมไม่เคยลงมาเลย
ตอนนี้เรา สี่ทุ่มสี่ทุ่มสิบสามนาที ตัวกลับ จากตรงนี้ โล่งๆนะจุด จุดชมวิวก็ได้นะ
ใช่
เออ ที่ที่ออกนี่เออ
ลานกลาง
เออโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียน องค์พยอม
อ่าไม่ยอม ไม่ยอมใช่ไหม
ใช่
ก็อย่างนั้น ครับ เฮ้ยอะไรวะ ไปดูดิ เอาไปทาง ข้างล่างนี่
เดินดูเปล่า
โอ้เนี่ย ป้าป้อม
ฮะ
ลวดลวด
อ๋อ
เฮ้ยลวดมาได้ไงวะ ลวดไปมาพันไอ้ไอ้นี่เฉยเลย
เข้ามาได้อย่างไร
โอ้ยแสดงว่าผมว่าเข้ามานานแล้วเนี่ย
ใช่
ตอนที่เราวิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้ทะลุไป
น่าจะทะลุบ้าน
ที่ที่ไปเห็นงัวหรือเปล่าวะ
น่าจะ นี่มันลวดงัวนะพี่การ
เออ โหเยอะด้วยอ่ะ เข้ามาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้โห
นี่แสดงว่าเราดึง
ดึงขาด
เรามองเรามองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ใช่
รอลวดพ่วงนี่มาเป็นทุ่งเลย
<laughs>
โดนนะ
หมดแล้ว
โอ้โหดู ล่อลวดพ่วงมาเพียบเลย